การเดินมีผลต่อสมองอย่างไร สวัสดีครับ วันนี้เทรนเนอร์ชนนะครับ จะมาอธิบายเกี่ยวเรื่องว่าการเดินมีผลต่อสมองอย่างไรนะครับ ทุกๆคนนะครับ ทราบกันอยู่แล้วว่าการเดินนั้นมีผลดีต่อสุขภาพนะครับ แต่ผมจะมาอธิบายนะครับ จากงานวิจัย JAMA Neurology นะครับ ได้บอกว่าการเดินนั้นช่วยเรื่องป้องกันสมองเสื่อม ควบคุมอารมณ์ ระบบหัวใจและป้องกันโรคมะเร็งด้วยเช่นกัน และการเดินนะครับ ช่วยหลั่งสารเอนโดรฟินและทำให้มีความสุขและลดความเครียด อันนี้แหละครับ ทุกๆคนสามารถทำได้ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคนที่สูงอายุหรือว่าต้องอายุเท่าไหร่นะครับ และอย่าลืมยืดเหยียดก่อนและหลังเดินทุกครั้งนะครับผม การเดินนะครับ ใครไม่มีลู่วิ่งก็เดินได้เช่นกันนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีลู่วิ่ง สามารถเดินรอบบ้านหรือเดินที่ต่างๆได้ ในระหว่างเดินสามารถขยับท่าต่างๆ เพื่อเพิ่มการใช้งานกล้ามเนื้อและข้อต่อเล็กๆน้อยๆได้นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่ผมนำมาฝากกันนะครับ ใครชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์หรือว่าแชร์ให้คนที่คุณรักกันได้นะครับ การออกกำลังกายไม่เกี่ยวว่าจะเป็นที่ไหน แต่เป็นเมื่อไหร่ต่างหากครับ